สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนจัด FC ทุกท่านนะครับผม ครับพี่น้องมาอัปเดตหน้างานนะครับหลังจากพายุฝนถล่มต้องใส่คำว่าพายุฝนถล่มพี่น้องตกทั้งคืนเลยครับผมนะครับ ที่ว่าตกแบบแห้งๆหนักๆครับผมประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเมื่อคืนแต่ว่าแบบแรงเลยนะผม ครับไปดูหญ้าก่อนนะครับตัวนี้ หญ้ากับสไลด์ลงนะครับผมเดี๋ยวแจ้งพี่ท็อปไปแล้วนะครับว่าให้มาแก้ไขแล้วนะครับผม ทางด้านนาทางไหนก็เป็นสวนน้ำนะครับผม น้ำเต็มสระเลยนะครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อคืนฝนแห้งครับ นะครับ ฝนแรงมาก ปลาพี่น้องหมดพวกปลาเข็งนะครับปลาเข็งกับบืนเต็มนะครับปลาเข็งครับพี่น้องอยู่ตามพ้นทาง นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมทางไหนตกแดงเนาะพี่น้องเนาะนะครับเมื่อคืนพายุถล่มหนักเมื่อคืนนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ช่างเขาปลูกหญ้าเมื่อวานนะครับผม นะครับ สไลด์ลงบนแล้วครับพี่น้องนะครับผม แต่ว่าสร้างหน่อยแจ้งพี่ท็อปไปแล้วแหละครับผมเนาะ แจ้งพี่ท็อปไปแล้ว วันนี้อะไรพี่น้องคนที่เขามา จัดการให้นะครับ โอ้น้ำขึ้นลายเลยพี่น้องน้ำเต็มเลยละ น้ำขึ้นเยอะเลย เมื่อคืนจังไดครับผมตกบดขึ้นเมื่อคืนนะครับ ตกทั้งคืนเลย สไลด์ลงมา พี่น้องนะ คุณ ฟังคุณ เจ้าสไลด์หมดเลย มันเสาะมันเป็น slope พี่น้องอันนี้คือยูแหละพี่น้องวันนี้นะครับผม หันปลูกขึ้นแม่ก็คือว่ายูแล้วครับผมวันนี้นะครับ สไลด์ลงหมดเลยนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าฝั่งนี้มันเป็น อันบอส slope ไปไหนก็มันกับบอสไลด์ครับพี่น้องนะครับฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่สไลด์เท่าไหร่ โอเคโครงสร้างน้ำตกถือว่าแน่นหนานะครับผม แน่นหนาอยู่พี่น้อง ก็เทหนา30 เซนเลย นะครับ ตกบนมือแล้วครับพี่น้องผมเจอท้องฟ้า ปิดเลยนะครับผม ท้องฟ้าปิดเลย วันนี้คาดว่าช่างน่าจะไม่เข้างานนะครับวันนี้ ฝนตก <laughs> นะครับ ฝนตกไปพี่น้องปะไปที่โดมนะครับ แต่ว่าช่างทำกันศาสตร์ด้านหน้าแล้วก็ทำสตูดิโอตรงโดม มาทำงานเหมือนเดิมนะครับผม กับผมไม่อย่างเสียหายพี่น้องก็มีแต่แค่หญ้าสไลด์ลงนะครับผมไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเพิ่นมาปลูกให้ไหมครับพี่น้องแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ปกติแล้วมันติดแล้ว น้ำเต็มน้องสาเลยนะครับ โอ้น้ำเต็มขนาดนี้พี่น้องแล้วครับเบิ่ง น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะตอนนี้ ได้น้ำทีนี้ได้น้ำหลังจากมันตกทุเทียตกมากกับตกบ่แห้งตอนตกสมือจริงๆนะผม ตอนนี้มือนี่แหละเมื่อคืนเนี่ยครับตกแห้งๆนะครับ น้ำเต็มสาเลยนะครับผม เต็มสาเลย บรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องนะครับท้องทุ่งอีสานบ้านนานะครับผม นะครับ หญ้าเขียวขจีเลยครับ เขาว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจทีมสร้างปลูกหญ้าครับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมช่างปลูกหญ้านะครับผมวันนี้มันก็จะเดี๋ยวมาแก้ไขให้คือเก่าคือเดิมครับผม นะครับ ตอนนี้ยังตกที่พี่น้องตัวเด็ดกลางร่มครับผม กลางร่ม ครับหญ้าตัวนี้ก็ติดแล้วนะครับผม หาชมรอบๆอาณาจักร โอ้น้ำเต็มสระ นะครับ เพราะว่า ช่างที่ทำโดมประเทศงานในลมพี่น้องบ่เป็นหยังบ่เปียก นะครับ หญ้าเสียหายหมดเลย <laughs> สไลด์ลงนะครับผม นะครับสไลด์ลงเอาขึ้นไหมพี่น้องนะเพราะว่าหญ้าเพิ่งปลูกนะครับผมเพราะว่ารากยังไม่แทงออกนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ท็อปจัดการให้สวยเหมือนเดิมนะครับ สร้างมาหอดตัวกินเขาตัวนี้สร้าง เนาะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ สไลด์ลง มาถึงก็กินข้าวเลย โอ้มาหอดแล้วตัวนี้ทีมสร้างไหม ทีมช่างมาถึงแล้วทีมช่างมาถึงแล้ว อย่าไปเบิ่งฟันกันพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปหาสร้าง นะครับ ใครดอกรากฐานน้ำตกถือว่าดีแน่นหนาอยู่ กระถิ่นตำมงนี่พี่น้องที่มันสลบ นะครับผมสลบเยอะๆนะครับ พอดีแล้วตกลงมากก็ทีเดียวหูไว้ นะครับดินจังสีแน่นแน่ครับประมาณนี้ สลบโอ้โหลงหมดเลยพี่น้องละ ต้องใช้คำว่าฝนถล่ม ครับ ถล่มหมดเลยพี่น้อง เสาะ นะครับผม เดี๋ยว สายๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ท็อปขอมากครับพี่น้องครับสายๆหน่อยนะครับผมก็จะมาเก็บขึ้น กองไว้คือเก่าก็จะปรับดินปรับหยังไม่ครับพี่น้องวันนี้นะครับ ทางด้านนู้นก็ยังไม่เสร็จนะครับผม บรรยากาศล่าสุดโอ้น้ำขึ้นหลายครับพี่น้องน้ำขึ้นหลายๆนะครับ เตะโอ้เตะมาเลยน้ำเตะมาเตะมาเตะมา พี่น้องไปดูช่าง พายุฝนถล่มหนักเลย เจ้าที่ปลูกไว้สไลด์ลง นะครับ เป็น FC ทุกท่านด้วยครับเด้อนะครับ เตะเตะ ทีมสร้างกินเขาพี่น้อง โอ้ย ก็แห้งๆด้วยฝนครับ ฝนยังมาเรื่อยๆนะผมไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับฝน โอ้กินข้าวก็อย่างเนาะสร้าง แซ่บปะแซ่บปะ สร้างกอบแซ่บปะสร้างกอบ อร่อยไหม ครับกินข้าวก็เริ่มงานนะครับผมนะครับ ทีมสร้างเห็ดสตูดิโอทำห้องเก็บเสียง นะครับกันศาสตร์ เช็ดเลือดน้ำจะบ่เขาพี่น้องวันนี้ครับผมจะมุงทำให้น้ำเข้าได้นะครับผม เราติดตามชมพี่น้องเราติดตามชม ดีครับขึ้นถือว่าบ่ล่มนะครับไม่ลมนะเมื่อคืนนะครับ ตกแรงอยู่แต่ว่าไม่ลม ครับเฮ็ดนั่นได้ลมได้อยู่ครับพี่น้องเพราะเป็นอย่างครับสิ่งสร้างก็ลุยเหมือนเดิม พอมันแดดจะไม่สาบก็ได้ เพราะว่าสาบก็ได้มันฝนตกเนาะ
ต้องปล่อยมัน
มันแห้งทั้งกัน
อากาศดีๆก่อน
โอเคโอเค
ว่าสิถามมื้อนี้ละบาดนี้มันฝนมาก
เดี๋ยวให้สัญญาณหรอก เอาไปนอก งั้น ละ มันชืดเนาะ
แล้วก็แข็งบ่เป็นพ่อ
ไม่งั้น สั่งล่างเก็บเครื่องมือทำงาน เอาไว้ในระบาดทั้งหมดจะบ่เปียก เรียบเล็ก เดี๋ยวไว้สวดผีไว้สวดผีมัน ตี
กินข้าวนะมื้อกินข้าวนะก็ใส่กินไว้
<laughs> คือเก่าดิ แห้งแล้วฝนเนาะพืชเนาะ น้ำเต็มน้ำสาไปเด่นน้ำได้วันเด่นน้ำ สวนน้ำแล้วน้ำเต็มสวนเหรอ ถ้าก็ไปเล่นน้ำไป สวนน้ำน่ะ น้ำเต็มสวนน้ำเลย <laughs> นะครับ ใช่ สร้างมาสร้างกระสีดูดออกพี่น้องมันนี่นะครับใช้ไดโวดูดออกนะครับผม ดูดออกแล้วก็เตรียมตัว มัดเหล็กเทปูนเหมือนเดิมนะครับ ก็พูดแล้วพี่น้องบดฝนพี่ละครับผมพนสีได้ดูดออกนะครับ มาอัปเดตความคืบหน้าให้เบิ่งคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องนะครับผม ปลูกแล้วก็งามฝนมากวนนะครับ ฝนมากวนเลยนะครับผม นะครับ แห้งครับฝนแห้งแบบแห้งเลย ขอบคุณขอบคุณ FC นะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทีม ช่างทุกทีมนะครับผมวันนี้มื้อนี้คาดว่าบ่น่าจะเข้าจักทีมครับพี่น้อง เขาแต่ทีมเหล็กครับผมทีมทำเหล็กนะครับเพราะว่าประเทศงานในหล่มพี่น้อง นี่ครับผมกับเบิดมือจังสินะครับพี่น้องมื้อนี้น่าจะทั้งวันนะครับ แห้งหลายเมื่อคืนเบิดคืนเลย มันแบบตกจังสีครับแต่ว่าแบบแห้งเลยล่ะประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแบบแห้งเลยนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า โชคดีมีชัย ไปใส่กให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยให้ใส่ถนนระมัดระวังนะพี่น้องเด้อถนนลื่นนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม